ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มาฝึกใจกันสำหรับท่านที่มีโอกาสได้มานั่งสมาธิร่วมกันนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มีกายเคลื่อนไหวอยู่ขับรถทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะเคลื่อนไหวแต่ก็ให้เราเอาใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ภายใน ฐานของกายหรือฐานของใจของเรา ที่เราเอาใจมาอยู่แล้วเราสามารถสงบนิ่งและมีความสุขได้เราก็อยู่ตรงนั้นไป มีสติคู่กับความสบายไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่มีกายที่สงบนิ่งนะจ๊ะ ก็ขอให้นั่งลงในท่าที่สบายที่สุดเลย จะเป็นเก้าอี้โซฟาหรือพื้น ให้มีอาสนะรองให้สบาย ตามความสูงตามสรีระร่างกายของเรา ถ้าคนตัวใหญ่ก็ อาสนะสูงหน่อย ถ้าคนตัวเล็กบางก็อาสนะ บางลงมาหน่อย ให้เรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราสบายไม่เอนหน้าเอนหลังนะจ๊ะ ให้เรานั่งในอิริยาบถที่สบายที่สุดเลย เราก็เริ่ม เอาใจของเรามาสแกนมาสำรวจร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเลย ให้รู้สึกผ่อนคลายให้รู้สึกสบาย เราอย่าไปกลัวเสียเวลากับการปรับท่านั่งของเรานะจ๊ะ การปรับท่านั่งให้สบาย เป็นเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จในการ ปฏิบัติธรรม เริ่มจากให้เรานั่งในท่าที่สบาย จะลืมตาหรือหลับตาก่อนก็ได้ สบายของเรา แล้วก็สำรวจแต่ศีรษะของเราให้ผ่อนคลายหน้าผากคิ้วให้ผ่อนคลาย หน้าผากของเราไม่ เค้น ไม่ตึง หว่างคิ้วของเรา ไม่ขมวดให้ผ่อนคลายให้สบาย เราสามารถเอามือของเราไปบีบไปเฟ้นไปนวดได้ ให้รู้สึกว่าได้สัมผัสได้ผ่อนคลาย เราก็หลับตาเราเบาๆแค่ขนตาชนกันให้ผ่อนคลายให้สบาย เราลองฝึกการหลับตาของเราดู อย่ารีบนะจ๊ะ การหลับตาเป็นเนี่ยนะ สำคัญ ถ้าหลับตาเป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ มีอะไรดีๆให้เราได้ รู้กัน เพราะฉะนั้นการหลับตาเนี่ยสำคัญนะจ๊ะอย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อย บางคนนี่ไป กดเปลือกตามากไป อยากจะเค้นอยากจะเพ่งอยากจะเห็นนั่นเห็นนี่ ซึ่งสิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะตาของเราไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย เพราะเราปิดตาของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแค่หลับตาเบาๆปริ้มๆ สบายๆ หลับตาแค่ขนตาชนกันเท่านั้น หรือทำความรู้สึกว่าเราไม่มีดวงตาอยู่เลย ให้เราผ่อนคลายใบหน้าของเรา ทำความรู้สึก มีรอยยิ้มนิดๆที่ริมฝีปากของเรา ที่มุมปากของเรา แล้วเราจะรู้สึกอารมณ์ของเราสบายขึ้น เราจะอารมณ์สบายขึ้นหรือเปล่า ดูที่ว่าเราสามารถยิ้มให้เกิด รอยยิ้มที่มุมปากของเราได้หรือไม่ เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นรอยยิ้มของเรานะจ๊ะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ที่บ้านของเรา ห้องของเรา ลำคอตั้งตรงไม่เอียงเอียงซ้ายขวาหน้าหลังนะจ๊ะ ให้รู้สึกผ่อนคลายที่สุดเลย ไหล่ทั้งสองข้างก็ปล่อยทิ้งไป อย่าไปเผลอยก อย่าไปเผลอกระดกไหล่ขึ้นมานะจ๊ะ ปล่อยทิ้งปล่อยวาง สบายๆ ผ่อนคลายไหล่ทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง ข้อศอกข้อมือ จนถึงปลายนิ้วมือเลยให้ผ่อนคลายให้สบาย เอามือซ้ายวางบนมือขวา หรือจะเอาปลายนิ้วชี้มือขวาแตะหัวแม่มือด้านซ้าย สัมผัสเบาๆ เพื่อเป็นการประคองสติของเรา หรือ วางสบายๆ ตามสไตล์ของเราเลยก็ได้ไม่เป็นไร อกท้อง สะเอวสะโพกของเราให้ผ่อนคลายให้สบาย เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกครึ่งหนึ่ง หลังของเราจะตั้งตรงโดยอัตโนมัติเลย เราก็สำรวจร่างกายของเราต่อไปตั้งแต่ขาทั้งสองข้างเข่าน่อง จนถึงปลายเท้าให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราผ่อนคลายให้สบายทั้งร่างกาย ถ้าเราเกิดอาการเมื่อยเหน็บ เราก็สามารถขยับปรับเท้าของเราได้ อย่าไปฝืน ถ้าเรากำลัง ปฏิบัติรวมใจอยู่ ใจเรายังไม่นิ่ง เราก็ขยับซะ แต่ถ้าใจเรานิ่งแล้วเราทนมันได้เราก็ทนต่อไป ถ้าเกิดว่าเราไปขยับเดี๋ยวใจเราจะเคลื่อน เดี๋ยวใจเราจะกระเพื่อม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องสำรวจใจของเราด้วยว่า เวลาที่เราปวดเมื่อยนั้นเราทนต่อไปได้หรือเราจะไม่ทนเราจะปรับเปลี่ยนก็ ดูอารมณ์ของเราเองของใครของท่าน ถ้าบางท่านขยับแล้วมันใจกระเพื่อมหลุดออกมาก็ให้เรา นั่งต่อไป เอาใจนิ่งต่อไปเดี๋ยวความเมื่อยนั้นก็จะหายไปเอง แต่ถ้าท่านใดคิดว่า ความเมื่อยนั้นมันทรมานใจเราไม่หยุดใจเราไม่นิ่ง เราก็ปรับเสีย ปรับท่านั่งใหม่ แล้วก็ให้สบายๆแล้วก็ฝึกนั่งกันไปนะจ๊ะ ให้เราผ่อนคลายให้สบายในศีรษะถึงปลายเท้า และท่านั่งของเราก็ผ่อนคลายสบาย ให้เราหลับตาเบาๆพลิ้มๆแค่ขนตาชนกัน ให้สบายผ่อนคลาย ให้ใจของเรามาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกยาวๆ ให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราสบายทั้งกายและใจ ผ่อนคลายให้สบายทั้งกายและใจ ให้เราลืมเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตให้สิ้นเลย ให้เราปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตของเราให้สิ้นให้หมดเลย ในขณะที่เราปฏิบัติธรรมแค่ 10 นาที 15 นาทีนี้ เราขอลืม เราขอปล่อยวาง เราไม่ขอเกี่ยวเหนี่ยวรั้งกับเรื่องราวของคนสัตว์และสิ่งของอันใดเลย ปล่อยวางไปหมดเลย ช่างมัน Let it be let it go เลย ช่างมัน ปล่อยวาง ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้น ส่วนตัวเรานั้นจะอยู่กับความสงบนิ่งของใจไปอย่างเดียวเท่านั้น ให้เราฝึกอยู่กับความสงบนิ่งของใจ มีสติคู่กับความสบาย กายสงบนิ่ง สบาย ใจของเราก็ผ่อนคลายปล่อยวาง สงบนิ่ง สบาย ให้เราอยู่กับความสงบนิ่ง สบายทั้งกายและใจควบคู่กัน มีสติคู่ความสบายนิ่งๆเฉยๆ นิ่งๆเฉยๆ นิ่งๆเฉยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย นิ่งๆเฉยๆ สบายๆ นิ่งๆเฉยๆ สบายๆ นิ่งๆเฉยๆ สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องไปนึกเรื่องราวอะไรทั้งสิ้นเลย แค่ทำใจนิ่งๆ ว่างๆ เฉยๆ สบายๆ ว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ สบายๆ ถ้ามีภาพอะไรเกิดขึ้นในใจของเรา เราก็ลืมตา ภาพนั้นก็จะหายไปจากใจของเราเอง แล้วเราก็ค่อยๆหลับตาใหม่ แล้วก็ให้ทำนิ่งๆ โล่งๆ ว่างๆ สบายๆ นิ่ง โล่งๆ ว่างๆ สบายๆ หลับตาเบาๆของเราไป แต่ถ้าเกิดว่ามีภาพอะไรอยากจะขึ้นมาในใจของเรา และเราก็ไม่อยากจะลืมตา เราก็ no สน no care แค่ดูเฉยๆ ดูผ่านๆ ดูแค่หางตา เหมือนทำความรู้สึกชำเลืองตาไปมองและเฉยๆ อย่าไปจ้อง อย่าไปเพ่งภาพเหล่านั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเพ่ง ไม่ต้องไปจ้อง ไม่ต้องไปมองเลย ทำเฉยๆ เหมือนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราแค่มองหางตา แบบ ไม่สน ไม่แคร์ เราแค่ทำเฉยๆ นิ่งๆ เฉยๆ นิ่งๆ ว่างๆ สบายๆ ทำใจเฉยๆ นิ่งๆ ว่างๆ สบายๆ อยู่กับความสบายและบอกตัวเองว่าเรามีความสุขจังเลย สุขจังเลย สุขจริงเนาะ สุขจริงเนาะ สุขกับการที่เราอยู่นิ่งๆ โล่งๆ ว่างๆ สบายๆ โดยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลย นิ่ง โล่งว่าง สบายๆ นิ่งๆ โล่งๆ ว่างๆ สบายๆ เหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก เหมือนเรานั่งอยู่ที่กว้างๆ โล่งๆ ว่างๆ ใจของเราก็โล่งๆ ว่างๆ โล่งว่างไปหมดเลย นิ่งกันไปสัก3 นาทีนะจ๊ะ นิ่ง โล่งว่าง ให้เรายังคงประคองใจนิ่ง โล่งว่าง เบาสบาย และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิ ให้เราค่อยๆตามตึกระลึกนึกถึงบุญ คุณงามความดีของเรา ตลอดทั้งวันที่เราได้สั่งสมมา ทั้งทานศีล ภาวนาศีลสมาธิปัญญา ความดีของเราดูแลบิดามารดา สงเคราะห์ ชาวโลก บุตรธิดา ตลอดทั้งการให้วิทยาทาน การให้ธรรมทาน ให้เราปลื้มปิติใจในความดี ในจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา ก็เรามีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ เป็นผู้เปิดโอกาส ให้ผู้อื่นได้ทำความดีได้สั่งสมบุญ ได้รับฟังสิ่งดีๆ และเราก็แผ่เมตตา แผ่ความรัก ไปยังบุคคล สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งโลก ขอให้มีความสุข ใครที่ป่วยอยู่ ทุกข์อยู่ เศร้าอยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยอันใดอยู่ ก็ขอให้ร่างกายกลับมาแข็งแรง กลับมามีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความรัก ใครที่ทะเลาะกันอยู่ งอนกันอยู่ ก็ให้กลับมาทำความเข้าใจสมานสามัคคีกัน รักกัน เข้าอกเข้าใจกัน ขอให้โลกนี้มีแต่สันติสุข มีแต่ความรัก มีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน ไม่รบกัน อุทิศบุญนี้ไปยังคู่เวรคู่กรรมของเรา จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ก็ขอให้รับรู้ขอให้อนุโมทนา และอโหสิกรรมให้แก่กันและกัน อโหสิกรรมให้แก่เราให้สิ้น อย่าได้มีวิบากกรรมต่อกัน ตลอดทั้งวิบากมารและวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ขอมาลายหายสิ้นไปให้หมดเลย ให้เจอทางตันไม่อาจส่งผล ให้บุญกุศลความดีบุญศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำในพระพุทธศาสนา ทำในพระสัมมาเจ้า ส่งผลก่อน ให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ในอาชีพ ธุรกิจ หน้าที่ การงาน ครอบครัว สุขภาพ และการสร้างบุญสร้างบุญของเรา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้สว่างไสว ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์เถิด สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต